ผมเป็นคนเต็มที่กับทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว การเป็นนักแสดงทำให้การพักผ่อนของผมไม่ค่อยเป็นเวลา และพักผ่อนไม่เพียงพอ ผมมักมีปัญหาการนอนหลับไม่สนิท ชอบตื่นกลางดึก เมื่อตอนตื่นนอนนะครับ ก็รู้สึกปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็ไม่สดชื่นครับ จนผมได้มารู้จัก Pisanus ท็อปเปอร์ การนอนหลับของผมก็ได้เปลี่ยนไป Pisanus ท็อปเปอร์คือเบาะรองนอนขนห่านเทียม ที่ช่วยปรับที่นอนเก่าที่หมดอายุแล้ว ให้นุ่มนอนสบายเหมือนที่นอนใหม่ ออกแบบตัดเย็บด้วยลวดลาย diamond ขอบหนาถึง 3 นิ้ว ช่วยโอบรับสรีระของร่างกายได้เป็นอย่างดีทำให้พลิกตัวง่าย ลดอาการปวดหลัง ภายในท็อปเปอร์ทำจากเส้นใย microgel หรือขนห่านเทียม คัดสรรมาเป็นพิเศษ เส้นใยมีความนุ่มฟู ลดไรฝุ่น ไม่มีสารก่อภูมิแพ้ เนื้อผ้าเป็นแบบ super soft ระบายอากาศได้ดี ให้สัมผัสที่นุ่มสบายสำหรับการใช้งานมีขั้นตอนง่ายๆนะครับ เพียงแค่วางท็อปเปอร์ลงบนที่นอน แล้วทำการรัดมุมทั้ง 4 ด้าน แค่นี้ก็เรียบร้อย ใช้งานสะดวก ใครๆก็ทำได้ ตั้งแต่ได้ลองใช้ ก็ให้ความรู้สึกที่ดีตั้งแต่คืนแรก ผมหลับสนิทตลอดคืน ตื่นเช้ามาสดชื่นไม่ปวดเมื่อย พร้อมเริ่มกิจกรรมในวันใหม่ครับ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ไหน ผมก็พก Pisanus ท็อปเปอร์ไปด้วยเสมอครับ เพราะพกพาง่ายน้ำหนักเบาครับ นอนที่ไหนเนี่ยก็ให้ความรู้สึกเหมือนนอนอยู่ที่บ้าน โดยไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะพักผ่อนไม่เพียงพออีกต่อไป Pisanus Thailand ที่ 1 เรื่องท็อปเปอร์